สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับในคลิปวิดีโอนี้พบกับครูจุมพล มาเฉลยแบบฝึกหัดที่ 8.4 ในหนังสือแบบฝึกหัด ของสสวทในหน้าที่ 73 ครับ ในแบบฝึกหัดนี้จะมีอยู่ 4 ข้อครับเป็นแบบฝึกหัด ในการหาความยาวเส้นรอบวงของวงกลม นะครับซึ่งมี 4 ข้อเดี๋ยวเรามาดูกันทีละข้อเลยนะครับ ข้อที่1นะครับในโจทย์กำหนดรูปวงกลมนะครับมีรัศมีนะครับ63 เซนติเมตร นะครับเราสามารถเขียนแสดงวิธีทำนะครับโดยนักเรียนสามารถอ้างอิงจากหนังสือแบบเรียนนะครับในหน้าที่ 92 ได้เลยนะครับถ้านักเรียนจะ ดูตัวอย่างนะครับดูจากแบบฝึกหัดจากแบบหนังสือเรียนครับในหน้าที่ 91 ถึง 92 นะครับเป็นตัวอย่างในการแสดงวิธีทำได้เลยนะครับโดยในข้อที่ 1 เราแสดงวิธีทำอย่างนี้นะครับ เราเริ่มต้นด้วยการ นะครับระบุนะครับว่าวงกลม มีรัศมีนะครับ63 เซนติเมตร นะครับเราเขียนสูตร ความยาวของเส้นรอบวงครับ ความยาว ของเส้นรอบวง ของวงกลมนะครับ เท่ากับ2 พาย r นะครับ และเราก็เขียนต่อว่าความยาว ของเส้นนะครับ รอบวงของวงกลมนี้ครับ ของวงกลมนี้นักเรียนแทนค่าได้เลยนะครับเท่ากับ2คูณด้วยพายเราแทนค่าด้วย22ส่วน7นะครับคูณด้วย r คือ63นะครับหน่วยเป็นเซนติเมตร นะครับ เราตัดทอนได้ครับ7 1 7 7 9 63นะครับนี้เราทอนเศษส่วน ได้ก็จะทำให้การคำนวณง่ายขึ้นครับข้อนี้ตอบ2คูณ22นะครับคูณด้วย9นะครับ2คูณ22คูณด้วย9ครับก็เท่ากับ396เซนติเมตรนะครับนักเรียนก็ตอบได้เลยครับ นะครับอันนี้คือคำตอบ ในข้อที่1ครับ ในข้อที่2ครับ นักเรียนเขียนแสดงวิธีทำเช่นเคยครับวงกลม มีรัศมี นะครับเนื่องจากโจทย์ข้อนี้ครับวงกลม นั้นให้ส่วนของเส้นผ่านศูนย์กลางครับซึ่งมีขนาด28เมตร นะครับดังนั้นเราต้องเขียนว่าวงกลมมีรัศมีเท่ากับนะครับ28หารด้วย2นะครับซึ่งเท่ากับ14เมตร นะครับตรงนี้นักเรียนต้องไม่หลงทางนะครับ โอเคเรามาใส่สูตรของความยาวเส้นรอบวงก่อนครับ ความยาวเส้นรอบวง ของวงกลม นะครับเท่ากับ2พาย r นะครับแล้วก็เขียนแทนค่าได้เลยครับความยาว นะครับของเส้นรอบวง ของวงกลมนี้ครับ เท่ากับ2คูณด้วย22ส่วน7คูณด้วย r ก็คือ28ครับหน่วยเป็น เมตร นะครับ นักเรียนระวังหน่วยผิดนะครับ ออกมาเป็น ตัดทอนได้ครับ นักเรียนตัดทอนได้ โทษทีครับคูณ14ครับ14โทษทีนะครับนักเรียน ตัวนี้ต้องคูณ14เมตรนะ ครับคูณ14 r คือ14ครับนะ ตัดทอนได้นะครับ7 1 7 7 2 14ดังนั้น คำตอบก็คือ2คูณ22นะครับและคูณด้วย2ครับเท่ากับ88เมตรนั่นเอง นะครับ โอเคนะครับเรามาดูในข้อที่2วงเล็บ1นะครับในข้อ2วงเล็บ1ต่างจาก ข้อ1นะครับตรงที่ว่าตอนแรกนั้นโจทย์กำหนดให้พายเท่ากับ22ส่วน7ครับ นะครับแต่อันนี้เรากำหนดให้พายเท่ากับ 33.14 นะครับดังนั้นนักเรียนต้องดูด้วยเวลานักเรียนทำโจทย์นั้นให้ตรวจสอบให้ดีครับว่าโจทย์กำหนด ค่าพายมาเท่าไหร่นะครับ เรามาดูครับหาค่าความยาวของเส้นรอบวงของวงกลมครับ นะเขียนเหมือนเดิมครับวงกลม มีรัศมี8เซนติเมตรครับ ความยาว ของเส้นรอบวง ของวงกลมครับ เท่ากับ2พาย r นะครับ แทนค่าได้เลยครับความยาวของเส้น รอบวง ของวงกลมนี้ครับ2คูณด้วยพายครับ 3.14 ครับ r เท่ากับ8ครับ หน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับ ได้สรุปออกมานักเรียนคำนวณออกมาครับได้ 50.24 เซนติเมตร ครับ นะครับข้อสุดท้ายนะครับ ข้อสุดท้ายเช่นเดียวกันครับแต่โจทย์ข้อนี้ให้มาเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางครับดังนั้นเราต้องหาให้ได้ก่อนครับว่าวงกลมนั้นมี รัศมีนะครับเท่ากับ24หารด้วย2ครับเท่ากับ12เมตร นะครับความยาว ของเส้น รอบวง ของวงกลมครับ สูตรก็คือ2 พาย r นะครับเราได้ว่าความยาว ของเส้น รอบวงของวงกลมนี้ครับ เท่ากับ2คูณด้วย 3.14 ครับคูณด้วย r r ตัวนี้ก็คือ 12 นะครับ หน่วยเป็นเมตร นะครับ เท่ากับ คำนวณออกมาได้ 75.36 เมตรนะครับ เป็นไงครับสำหรับแบบฝึกหัดที่ 8.4 ในหน้าที่ 73 ไม่ยากเลยนะครับนักเรียน ขออย่างเดียวครับคือนักเรียน จะต้องแม่นยำนะครับในเรื่องวิธีการคำนวณหาความยาวของเส้นรอบวงครับซึ่งความยาวของเส้นรอบวงนั้นเท่ากับ2 พาย r นะครับก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ก็ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับสวัสดีครับ